วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ครีมแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้ มันจะมีตัวเล็กและตัวใหญ่นี่ตัวเล็ก แบบ วิธีการนะ ถ้ามันมีไม่มีไฟอ่ะถ้าเป็นเราไม่มีไฟเราถนัดขวา เราก็นี่สายไฟ เอาไว้ตัดก็คมนะเอาไว้ตัดก็คม วิธีการปอกสายก็คือ เรากิบลงไปแค่พอประมาณกึ๊บเดียว แล้วก็ใช้นิ้วโป้ด้านนี้ดันปั๊บนี่นะวิธีการเอาเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง กิบลงไปปั๊บนิดเดียวแค่พอประมาณเห็นไหมมันจะเป็นรอบทองแดงแต่ระวังทองแดงมันขาดดันปุ๊บนี่ทองแดงมันจะไม่ขาด แต่ถ้าเรากิบลงไปแรงเกินมันก็จะขาดกิบแรงเกินมันเรากิบแบบพอประมาณให้มันดังกึ๊บนิดนิดด้วยประสาทสัมผัสปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็ดันปั๊บ อ่าอันนี้แบบไม่มีไฟนะถ้าแบบมีไฟ ถ้าแบบเรามีไฟอยู่เราจะสามารถปอกแบบมีไฟก็ได้เรากิบลงไปปุ๊บเราก็อย่าเอานิ้วโป้งไปดันตรงเหล็กเราดันตรงนี้นี่เราสามารถเอาใหม่อ่าดูนะก็ ก็เป็นอย่างนี้กิบลงไปปุ๊บแล้วก็ใช้ใช้ดันแบบตรงที่มันมีพัดเอนี่มีมีปอกสาย อ่า หรือเราจะดันอย่างนี้ก็ได้สะบัดอย่างนี้ก็ได้แต่แต่ด้านข้างสะบัดไม่ดีอาจจะไปโดนอะไรก็ช่างเราอย่าไปสะบัด มันพอเราเปิดปุ๊บเราสะบัดอย่างเงี้ยมันบางทีมันอาจจะเด้งไปโดนอะไรสายไฟอีกเส้นนึง แต่เรากิบลงไปปุ๊บเนี่ยเราใช้ถ้าเบียบมีไฟนะเราใช้นิ้วโป้ดันตรงที่มันมีมีฉนวนหุ้มปุ๊บนี่โอเค ตามนี้ครับผม